สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึง เฉลยแบบฝึกหัดบ้าง หนึ่งจุดห้า จากครั้งที่แล้วเราสั่งทำไว้แค่ ข้อคู่อย่างเดียว ทีนี้แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า คือการที่ เขาบอกว่าคำสั่งคือจงตรวจสอบการเป็นสัจจนิรันดร์โดยใช้วิธีหาข้อขัดแย้งว่าประพจน์แต่ละประพจน์เนี่ยที่เขากำหนดให้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ ทีนี้ก่อนหน้านั้นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเพื่อทบทวนกันก่อน การที่เราจะบอกว่าประพจน์เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ให้เราสมมุติ ค่าความจริงของทั้งประพจน์เนี่ยเป็นเท็จก่อน แล้วดูค่าความจริงของประพจน์ย่อยแต่ละประพจน์ ถ้าสมมุติว่าเราหาแล้ว มันไม่มีข้อขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นเลย มันสามารถที่จะประพจน์ในข้อนั้นเนี่ยสามารถที่จะเป็นเท็จได้ เราสามารถสรุปได้ว่าประพจน์ในข้อนั้นไม่เป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้าสมมุติว่าเราสมมุติให้ประพจน์ทั้งประพจน์เนี่ยประพจน์เชิงประกอบทั้งประพจน์เนี่ยเป็นเท็จ แล้วหาแล้วปรากฏว่ามันมีข้อขัดแย้ง นั่นหมายความว่าประพจน์ในข้อนั้นมันไม่สามารถเป็นเท็จได้ แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์นะ สรุปง่ายๆก็คือถ้าเราสมมุติให้เป็นเท็จ ไม่เจอข้อขัดแย้ง ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าสมมุติให้มันเป็นเท็จ เจอข้อขัดแย้ง แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ โอเคไหม ไม่เจอก็คือไม่เป็น ถ้าเจอก็คือเป็น โอเคไหม ไม่เจอข้อขัดแย้ง ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ แต่ถ้าเจอข้อขัดแย้ง เป็นสัจจนิรันดร์ โอเคไหม คราวนี้เรามาเฉลยกันบ้าง ครั้งที่แล้วเราบอกว่า สั่งทำแค่ข้อคู่ ฉะนั้นข้อคู่เริ่มต้นที่ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า P หรือ P หรือ Q เหมือนเดิม กำหนดก่อนเลยให้ประพจน์ ค่าความจริงของทั้งประพจน์เนี่ยมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ นั่นหมายความว่าเราจะได้ว่าประพจน์ P กับ P หรือ Q เป็น เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่าสองประพจน์นี้ เป็นอะไรทั้งคู่ สีชมพูกับสีฟ้าเป็น เป็นเท็จทั้งคู่ ก็เขียนไปว่า P เป็นเท็จ และประพจน์นี้ก็ P หรือ Q ก็เป็นเท็จเช่นเดียวกัน จากนั้นต่อมา P หรือ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่า P กับ Q ก็ต้องเป็น เท็จทั้งคู่ เห็นไหม ทำแล้วมันไม่เจอข้อขัดแย้ง แสดงว่าไม่เจอข้อขัดแย้งก็ ไม่เป็น สัจจนิรันดร์ดอเด็กดอเด็กรันโอเคไหม ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะว่ามันไม่เจอข้อขัดแย้ง นั่นหมายความว่าประพจน์ในข้อนี้สามารถที่จะเป็นเท็จได้ โอเคไหม เพราะประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์หมายถึงประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณี เห็นไหมครับ ถัดมาข้อที่สี่ เหมือนเดิมข้อที่สี่ ถ้าสังเกตดีๆ อ่ะ มีสีฟ้าสองอัน เห็นปะ เชื่อมด้วยหรือ ฉะนั้น นี่ไง ง่ายๆเลย ประพจน์นี้ มีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่า ประพจน์ทางซ้ายและประพจน์ทางขวาเชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นนี่สีชมพู เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็น เท็จทั้งคู่ ทันไหม ถัดมา ดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายก็จะมี P กับ Q หรือ R เชื่อมด้วยถ้าแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่า P ต้องเป็นอะไร โอ้ โทษ แสดงว่า P ต้องเป็น จริง ถูกไหม P ต้องเป็นจริง และ Q หรือ R ต้องเป็นเท็จ เพราะจริงแล้วเท็จได้เท็จ เห็นไหม จากนั้นเรารู้แล้วว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อมา Q หรือ R Q หรือ R เชื่อมด้วยหรือ เห็นไหม ดูทีละนะ คราวนี้ดูโฟกัสที่ตัวนี้ Q หรือ R เชื่อมด้วยหรือ อ่ะ Q หรือ R เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ เห็นไหม เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่า Q อ๋อ ผิดสี Q กับ R ก็ต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็น เท็จทั้งคู่ โอเคไหม อ่ะ ฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว คราวนี้มาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวามี Q ก็ต่อเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับ P และ R โอเคไหม อ่ะ คราวนี้มาดูแค่ฝั่งขวานะ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นเท็จทั้ง เป็นเท็จ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ นั่นหมายความว่า Q กับ P และ R จะต้องมีค่าความจริงทำไมกัน ตรงข้ามกัน ทีนี้เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า P Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไร หาแล้วมีค่าความจริงเป็น เป็นเท็จ เราก็สมมติดิ ถ้า Q เป็นเท็จ ประพจน์นี้ก็ต้องเป็นอะไร P และ P และ R ก็ต้องเป็น เป็นจริง ถูกไหม มันถึงจะไม่ขัดแย้งกัน ถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้า Q เป็นเท็จ P และ R ก็ต้องเป็นจริง ถัดมาพอ P และ R เป็นจริง P และ R เชื่อมด้วยและ มีค่าความจริงเป็นจริง แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็น โอ้ ผิดสี ต้องเป็น จริงทั้งคู่ ถูกไหม ถึงจะมีค่าความจริงเป็นจริง ถูกปะ แต่ P เป็นจริง ฝั่งซ้าย P เป็นจริง ฝั่งขวา P เป็นจริง โอเครับได้ ฝั่งซ้าย Q เป็นเท็จ เห็นไหม Q เป็นเท็จ ฝั่งขวา Q เป็นเท็จ โอเครับได้ ฝั่งซ้าย R เป็นเท็จ แต่ฝั่งซ้าย R เป็น เป็นจริง เห็นไหม สังเกตเห็นอะไรไหม ข้อนี้ มี R เป็นเท็จกับ R เป็น จริงที่มันเกิดข้อขัดแย้งกัน เพราะมันเกิดข้อขัดแย้งกัน แสดงว่ามันไม่ไม่อะไรละ ดังนั้นข้อนี้ไม่อะไร ไม่ เอ้ย แสดงข้อว่าข้อนี้ เป็น สัจจนิรันดร์โอเคไหมอย่างที่บอกไปแล้วถ้าไม่เกิดข้อขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ถ้า เกิดข้อขัดแย้งก็เป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเองถัดมาข้อที่หกคราวนี้เราจะไปเร็วขึ้น ประพจน์ มีวงเล็บ กับ Q ถูกไหมดังนั้นเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าประพจน์ อ่ะทางซ้าย กับ Q โอเคไหมแสดงว่าต้องเป็นจริงแล้วเท็จถูกไหมครับถัดมา P และ Q และ P และ Q P และ P แล้ว Q เห็นไหมเชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่เป็นเป็นจริงทั้งคู่ก็เขียนไปเลยครับ P เป็นจริง P และ P แล้ว Q ก็เป็นจริง P เป็นจริง P แล้ว Q ก็ต้องเป็นจริงถัดมา P แล้ว Q เป็นจริง P P แล้ว Q ตรงนี้มีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่า มันจะต้องอะไร มีค่าความจริงเป็นจริงเป็นอะไรได้บ้าง ที่เราหาไว้เมื่อกี้เราบอกว่า P เป็นอะไร P เป็นจริงเห็นไหม นี่เมื่อกี้ที่เราหาไว้ เราหาไว้ได้แล้วนี่ทั้ง P แล้ว Q ถูกไหม เราบอกว่า P เป็นจริงถูกไหม Q เป็นเท็จถูกไหมครับ ดังนั้น P เป็นจริง Q เป็นเท็จแต่ค่าความจริงมันต้องได้อะไร มันต้องเป็นเท็จนี่มันเกิดข้ออะไร นี่แสดงว่าตรงนี้เกิดข้ออะไรเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาถูกไหมเพราะจริงๆแล้วตรงนี้มันต้องเป็นเท็จถูกไหมครับ ถูกไหมประพจน์นี้ต้องเป็นเท็จ ถูกปะแต่ว่ามันบอกว่าเป็นจริงนี่แสดงว่ามันเกิดข้อขัดแย้งขึ้นถูกไหมเพราะเราหาแล้วว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จอ่ะ เราก็แทนไปเลย P เป็นจริง Q เป็นเท็จแต่ถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จถ้าจริงแล้วเท็จค่าความจริงมันต้องได้เท็จแต่นี้ค่าความจริงมันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเป็นจริงขึ้นมาเกิดข้อขัดแย้งแสดงว่าทำไม เป็น สัจจนิรันดร์แค่นั้นเองเห็นไหมถัดมาข้อที่แปด ข้อที่แปดเหมือนเดิม อ่ะ ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า ก็จะต้องเป็น จริง แล้ว เท็จเห็นไหมครับถัดมาคราวนี้ไปเร็วขึ้นแล้วนะ เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่า P P หรือ Q ต้องเป็น จริงนิเสธ P ก็ต้องเป็นเป็นจริงพอนิเสธ P เป็นจริง ตัว P เองก็ต้องเป็นอะไรทันที เป็นเท็จคราวนี้รู้แล้วว่า Q เป็นเท็จ P เป็น เป็นเท็จทั้งคู่ ถูกไหม คราวนี้เรามาดูข้อตัวนี้ ตัวสุดท้าย P หรือ Q เป็นจริง P หรือ Q เป็นจริง แสดงว่า P ก็ต้องเป็นอะไร เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นจริง แสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็นจริงทั้งคู่ ถูกไหม ต้องเป็นจริงทั้งคู่ P หรือ Q เป็นจริงทั้งคู่ แต่เมื่อกี้เราหาไว้ได้ก่อนหน้านั้น P กับ Q เป็นอะไรทั้งคู่ เป็นเท็จทั้งคู่ แสดงว่ามันเกิด เกิดอะไรขึ้น เกิดข้อขัดแย้งขึ้น เห็นไหม ที่ P ก็เกิดข้อขัดแย้ง ที่ Q ก็เกิดข้อขัดแย้ง เห็นไหม มันเกิดข้อขัดแย้งขึ้น นั่นหมายความว่าพอมันเกิดข้อขัดแย้ง แสดงว่ามันเป็น มันมีข้อขัดแย้ง มันก็เป็นอะไร เป็นสัจจนิรันดร์ เห็นไหม เพราะว่ามันไม่มีทางเป็นเท็จได้ เห็นไหมครับ มันเป็นจริงทุกกรณี มันไม่มีทางเป็นเท็จได้ เราก็เลยบอกว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ ทันไหม มา อีกสามข้อ สามข้อนี้เขาบอกว่า ถ้า P แล้ว Q แล้วนิเสธ P หรือ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้ว สุดท้ายเชื่อมด้วยถ้าแล้ว มีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่า จริงแล้วเท็จ ถูกไหม จริงแล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จ ถูกไหม แสดงว่าประพจน์หน้าเป็นจริง ประพจน์หลังเป็นเท็จ ถัดมาดูแค่ประประประพจน์หน้า ประพจน์หน้า P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นจริง โอ้ยมันมีตั้งสามกรณี คราวนี้เรามาดูข้างหลังก่อน นิเสธ P หรือ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ อ่า อันนี้ง่ายกว่า ถูกไหม ง่ายกว่า มีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมด้วยหรือมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่ เป็นเท็จทั้งคู่ ถูกไหม เป็นเท็จทั้งคู่ เชื่อมด้วยหรือเป็นเท็จนี่ แสดงว่ามันต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นเท็จ ถูกไหม ดังนั้น Q เป็นเท็จ นิเสธ P เป็นเท็จ แสดงว่า P ก็ต้องเป็นอะไร ถ้างั้น P เองก็ต้องเป็น เป็นจริง ถูกไหม P เป็นจริง Q เป็นเท็จ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ เมื่อกี้เราบอกว่ามันมีหลายกรณีถูกไหม อันนี้เราหาได้แล้วว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ดูซิว่าจริงไหม P เป็นจริง Q เป็นเท็จ จริงแล้วเท็จ จริงๆต้องได้อะไร ได้เท็จ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดข้อขัดแย้งขึ้นอีกแล้วนะตรงนี้ ถูกไหมครับ แสดงว่าข้อนี้ประพจน์ในข้อนี้ก็เป็นอะไรเหมือนเดิม เป็นสัจจนิรันดร์เกิดข้อขัดแย้งก็แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเอง เห็นไหม ค่อยๆหา ค่อยๆพยายามหาดูเรื่อยๆ เห็นไหม ถ้าฝั่งซ้ายมันมีหลายกรณีเราก็ไปดูฝั่งขวาก่อนเพื่อดูว่า P กับ Q จริงๆแล้วมันเป็นอะไร พอได้ P กับ Q ที่มันเป็นค่าความจริงแบบของประพจน์ย่อย P ประพจน์ย่อย Q แล้วค่อยเอาประพจน์ย่อยตรงเนี้ยไปแทนในกรณีที่มันมีหลายกรณีถูกปะถ้าแทนแล้วมันเกิดข้อขัดแย้งแสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเอง ถัดมาดูข้อที่สิบสองกันบ้าง ข้อที่สิบสองเขาบอกว่า P และถ้า P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q โอเคไหม ถ้า P แล้ว Q แล้วนิเสธ P และนิเสธ Q ฉะนั้นประพจน์เชื่อมสุดท้ายตรงนี้ เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่า ฝั่งซ้ายต้องเป็นจริง ฝั่งขวาต้องเป็นเป็นเท็จ ถัดมาดูที่ฝั่งซ้าย ถ้า P แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นจริง เห็นไหมเหมือนเดิม มันมีหลายกรณีนี่ ถูกไหมที่มีค่าความจริงเป็นจริง เราก็ข้ามไปก่อน มาดูฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวาเป็นนิเสธ P และนิเสธ Q เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรอะทั้งคู่ เป็น เป็นอะไรทั้งคู่ เป็นเท็จอันใดอันหนึ่งก็ได้ ถูกไหมเชื่อมด้วยและนี่ เป็นเท็จอันใดอันหนึ่งก็ได้ คราวนี้ยากแล้วสำหรับข้อนี้ เหมือนข้อนี้สักครู่นะ เหมือนข้อนี้น่าจะโจทย์ผิด หนึ่งจุด อันนี้เราสั่งอะไรอยู่นะ อ๋อ ถูกแล้ว ข้อ หนึ่งจุดห้า ถูกแล้วเป็นถ้า P แล้ว Q อ่ะ โอเค ข้อนี้จะดูยุ่งยากหน่อย ถ้าประพจน์ P แล้ว Q อันนี้ เมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปว่า ในกรณีที่ถ้าฝั่งซ้ายมันมีหลายกรณี ถูกไหม เราไปหาฝั่งขวาก่อน แต่ถ้าคราวนี้ฝั่งซ้ายก็มีหลายกรณี ฝั่งขวาก็มีหลายกรณี เราก็แยกทีละกรณีเลย เริ่มต้นยึดกรณีจากฝั่งซ้ายก่อน ถ้า P เป็นจริงแล้วถ้า P แล้ว Q เป็นจริงมีอะไรบ้าง ก็จะมี P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P เป็นเท็จ อ่า P เป็นเท็จ Q เป็นจริงก่อน จริง P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ ถูกไหม ในกรณีที่ P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นจริง P เป็นจริง Q เป็นจริง นิเสธ P ต้องได้อะไร นิเสธจริงก็ได้เท็จ นิเสธ Q เป็นจริง นิเสธ Q ก็ต้องได้เท็จ ถูกไหม เท็จและเท็จได้ได้เท็จ โอเค อันนี้ถูก กรณีนี้ใช้ได้ ถัดมากรณีที่สองคือ P เป็นเท็จแล้ว Q เป็นจริง ยังได้จริงอยู่ ถูกไหม ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็ต้องเป็น เป็นจริง ถูกไหม ถ้า P Q เป็นจริง นิเสธ Q ตรงฝั่งขวาก็จะต้องเป็น เป็นเท็จ ถูกไหม เพราะมันใส่นิเสธนี่ ถูกไหมครับ จาก P เป็นเท็จ นิเสธ P ก็ต้องเป็นจริง จาก Q เป็นจริง นิเสธ Q ก็ต้องเป็นเท็จ คราวนี้ จริงและเท็จก็ยังได้เท็จอยู่ โอเค กรณีนี้ก็ยังได้อยู่ ถัดมากรณีที่สาม เป็นเท็จทั้งคู่ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ นิเสธ P ก็ต้องเป็นอะไร เป็นจริง นิเสธ Q ก็ต้องเป็น เป็นจริง เห็นไหม P เป็นจริง นิเสธ Q เป็นจริง จริงและจริงต้องได้อะไร ได้จริง แสดงว่ามันก็มีกรณีนี้อยู่นี่ กรณีที่ เห็นไหมมันยังมีข้อขัดแย้งของกรณีนี้อยู่ถูกไหม อ่ะนี่มันยังมีข้อขัดแย้งของกรณีนี้อยู่นั่นหมายความว่าข้อนี้เป็นอะไร มีข้อขัดแย้งแสดงว่ามันก็ยังเป็นอะไรอยู่เหมือนเดิม เป็นสัจจนิรันดร์โอเคไหมครับมันมีข้อขัดแย้งในกรณีที่ถ้า P เป็น เท็จแล้ว Q เป็นเท็จอยู่เห็นไหมมันมีข้อขัดแย้งอยู่ เห็นไหมแสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์เห็นไหมครับถัดมา ข้อที่สิบสี่ข้อที่สิบสี่มาข้อที่สิบสี่เหมือนเดิมครับประพจน์สุดท้ายคือ อันนี้วงเล็บ อันนี้วงเล็บฉะนั้นประพจน์สุดท้ายก็จะอยู่ตรงนี้เป็นเท็จ มาตรงนี้เชื่อมตรงนี้กับเชื่อท่านแล้ว เป็น จริงแล้ว เท็จถึงจะได้เท็จถัดมา P แล้ว Q หรือ R เป็นจริงอ่ะอันนี้มีหลายกรณีถูกไหมเว้นไว้ก่อน ไปดูฝั่งขวาก่อนบ้าง ฝั่งขวา P และนิเสธ Q แล้ว R อืม เชื่อมด้วยถ้าแล้วมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่าประพจน์หน้าต้องเป็นจริงประพจน์หลังต้องเป็นเท็จก็เป็นจริงแล้วเท็จคราวนี้เรารู้แล้วว่า R เป็นเท็จถูกไหมถัดมา P และนิเสธ Q เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่า P ก็ต้องเป็น เชื่อมด้วยและมีค่าความจริงเป็นจริงแสดงว่ามันต้องเป็นอะไรอะไรทั้งคู่เป็น จริงทั้งคู่ฉะนั้นเรารู้ว่าแล้วว่า P เป็นจริงนิเสธ Q เป็นจริงแสดงว่า Q ก็ต้องเป็น เป็นอะไร ถ้างั้น Q ก็ต้องเป็นเป็นเท็จถูกปะแทนเสร็จแล้วเรานี่รู้แล้วว่าฝั่งขวาเนี่ยเรารู้แล้วว่า P เนี่ยเป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จเราก็ลองแทนดิ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ อ่ะ Q กับ R แป๊บนึงนะอ่ะนี่ Q กับ R Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จแสดงว่าประพจน์ในข้อนี้เท็จ หรือเท็จต้องได้แหละ ได้เท็จถูกไหมแต่สังเกตเห็นไหม ถ้าจริงแล้วเท็จมันต้องได้เท็จสิแต่ว่ามันเป็นจริงเห็นไหมแสดงว่ามันเกิดข้อขัดแย้งที่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยถูกไหม ถูกไหมมันเกิดข้อขัดแย้งที่ตรงนี้วงนี้แสดงว่าข้อนี้เกิดข้อขัดแย้งก็แสดงว่ามัน เป็นสัจจนิรันดร์แค่นั้นเองเห็นไหมครับ เห็นไหมแค่นี้เองอันนี้คือเฉลยแบบฝึกหัดที่เป็นข้อคู่คราวนี้เรา ไปดูฝั่งนี้บ้าง อ่ะ อันนี้คือเฉลยนะ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมข้อหนึ่ง สอง สาม เผื่อใครจะไปทำข้ออื่น ถัดมาข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นปะข้อที่ห้าจะวุ่นวายนิดหนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ถัดไปเฉลยข้อ อันนี้ก่อน อ่ะ แปด เก้า สิบสอง สิบสาม ก่อน อันนี้หลังๆเริ่มไม่ได้เขียนลูกศรแล้ว เห็นไหม ถัดมา แปด เก้า สิบสอง สิบสาม อ่ะ ขึ้นไปดูข้อ สิบเอ็ด ก่อน อันนี้ข้อที่ สิบเอ็ด ถัดมาก็เหลือข้อที่ เห็นไหม สิบ กับ สิบสี่ เห็นไหม อันนี้คือเฉลยสำหรับข้อที่ที่ยังไม่ได้เฉลยก็ตามนี้ เห็นไหมครับ ไปตามดูได้ เห็นไหม สำหรับข้อที่ยังไม่ได้เฉลย โอเค ฉะนั้นเนื้อหาแบบฝึกหัดก็จะมีประมาณนี้ ถ้าสงสัยอะไรก็มี คิว แอนด์ เอ อยู่แล้ว แล้วก็มี meeting อยู่แล้ว สามารถที่จะเก็บคำถามไว้ แล้วก็ทักมาถามได้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรละ เจอกันครั้งหน้า ถ้ามีอะไรเหมือนเดิมครับ สอบถามมาได้ตลอด กรุณาถาม ถามมาได้ครับ ผมไม่กัดอยู่แล้วอะไร ใช่ไหม เราจะการถามของคุณมันจะไม่มีผลกับการเรียน ไม่มีผลกับข้อสอบ ไม่มีผลกับคะแนนอยู่แล้ว แค่ถาม ถ้าอยากให้ปรับ อยากให้เปลี่ยนอะไรก็ ก็ลอง ลองพูด ลองเสนอมา โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราจะ จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่า โอเค แบบนี้ทำให้ได้ แบบนี้ทำให้ไม่ได้ แบบนี้ลดให้ได้ แบบนี้เพิ่มให้ได้ อะไรเงี้ย เห็นไหม เจอกันครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ